คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกท่าน มาดูแนวทางหวยหุ้นนะคะรวมทุกหุ้นวันที่สามสิบเดือนเมษายนนะคะสูตรวัดดวงเนาะ แล้วก็เลขสามตัวนะคะเพื่อนๆมาเริ่มดู ผลก่อนนะคะเพื่อนๆผลของวันที่ ยี่สิบเก้าเนาะ เพื่อนๆคะผลของวันที่ยี่สิบเก้า วิ่งนะคะห้า รูดสี่นะคะเพื่อนๆวิ่งห้ารูดสี่เนาะเด่นห้าและสี่นะคะมาดูเลยนะคะหุ้นไทยนะคะสี่หกเพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลขสี่นะคะก็เข้าเนาะ สี่หกนะคะส่วนหกเจ็ดนะคะก็เข้าตรงๆเนาะตัวกันนะคะ เข้าตรงๆหุ้นไทยนี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะส่วนจีนช่วงเช้านะคะเข้าเป็นตัวกลับเนาะหนึ่งสี่ศูนย์นะคะ ต้องให้สี่สิบผลออกหนึ่งศูนย์สี่นะคะเพื่อนๆอันนี้เข้าเป็นตัวกลับเนาะ ส่วนสามสี่นะคะก็เข้าเป็นตัวกลับเหมือนกันค่ะเพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลขสี่ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะช่วงบ่ายนะคะ สี่ศูนย์แปดเพื่อนๆค่ะอันเนี้ยตอนวันที่ยี่สิบเจ็ดก็มาตรงเนี้ยนะคะ จีนช่วงบ่ายนี้แหละค่ะแล้วก็มาเลขนี้นะคะสี่ศูนย์แปดเลยเนาะปิดเลขเนี้ยค่ะถ้าตั้มจำไม่ผิดเนาะอันนี้ ศูนย์แปดอันนี้ไม่เข้านะคะ เจ็ดศูนย์ก็ไม่เข้าเนาะห้างเส็งนะคะ หนึ่งสี่ศูนย์ค่ะเพื่อนๆอันนี้ เข้าตรงๆเลยนะคะเลขเดิมมาเลยนะคะทั้งสามตัวเลยเนาะแต่มาเป็นตัวกลับกันนะคะแล้วก็เราก็เข้าตัวกลับอีกเนาะศูนย์หกค่ะตั้มให้ที่หกศูนย์เนาะ อันนี้ก็เข้าเป็นตัวกลับนะคะส่วนช่วงบ่ายนะคะสามสองหก เพื่อนๆคะอันนี้ก็เข้าเป็นตัวกลับตั้มให้ที่หกสองเนาะกัน เลขหกค่ะเพื่อนๆเข้าตัวกลับเก้าสองไม่เข้านะคะเกาหลีนะคะสองสามไม่เข้าเก้าหนึ่งก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆไต้หวันหกหก ก็ไม่ได้เจาะเลขเบิ้ลนะคะไม่เข้าเนาะแล้วก็เจ็ดก็ไม่เข้านะคะ มาดูสิงคโปร์กันต่อเลยนะคะห้าแปดเนาะเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งห้านะคะเข้าหลักสิบนะคะเพื่อนๆแล้วก็ศูนย์สองไม่เข้านะคะอินเดียนะคะเก้าสี่นะคะท่านไหนที่รูดสี่นะคะเพื่อนๆก็เข้าเนาะรูดสี่เข้าเก้าสี่นะคะแล้วก็หนึ่งศูนย์ไม่เข้าเนาะดาวโจนส์นะคะศูนย์สามแปด ไม่เข้านะคะห้าห้าไม่เข้านะคะต้องไม่ได้เจาะเลขเบิ้ลแล้วก็อังกฤษค่ะเพื่อนๆที่จริงนะคะถ้ามาหนึ่งสองแปดก็เข้าในตารางนะคะแต่ เลขดีดนะคะเป็นหนึ่งสี่แปดเนาะแต่เราก็เข้าตรงๆนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ตามสูตรวัดดวงนะคะรูดเลขสี่ก็เข้านะคะสี่แปดเนาะตัวเจาะก็เข้าตรงๆนะคะแล้วก็สองตัวล่างหนึ่งเก้านะคะไม่เข้านะคะเพื่อนๆเยอรมันนะคะ สี่สองศูนย์นะคะสองศูนย์ไม่เข้าเนาะ เก้าแปดก็ไม่เข้านะคะแล้วก็รัสเซียค่ะสามแปดนะคะเพื่อนๆสามแปดไม่เข้านะคะแล้วก็สองเก้านะคะไม่เข้าเนาะเพื่อนๆคะ เรามาดูชุดสามตัวกันต่อเนาะ อันนี้เสียดายมากเลยนะคะหนึ่งสี่หนึ่งค่ะเฉียดไปแต้มเดียวเนาะจีนออกหนึ่งศูนย์สี่ห้างเสงออกหนึ่งสี่ศูนย์นะคะเพื่อนอันนี้พลาดไปแต้มเดียวเนาะเสียดายมากเลยนะคะ หลุดนะคะเพื่อนๆไม่เข้านะคะชุดสามตัวเนาะหลุด เรามาดูนะคะสูตรวัดดวงแล้วก็เลขสามตัวกันต่อของวันที่สามสิบนะคะเพื่อนๆสูตรวัดดวงนะคะเด่นจะเป็นเลขสี่ กับเลขหนึ่งนะคะ เลขสี่มีสี่ศูนย์นะคะเพื่อนๆสี่หนึ่ง สี่สาม สี่เจ็ด สี่เก้านะคะเลขหนึ่งนะคะเพื่อนมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะคะตัวกันจะเป็นเลขแปดค่ะ มีแปดศูนย์นะคะ แปดสอง แปดสาม แปดเจ็ดแล้วก็แปดแปดนะคะการเลขเบิ้ลเป็นแปดแปดเนาะแล้วท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดวิ่งเลขสี่รูดเลขหนึ่งนะคะมาดูเลขสามตัวกันต่อเลยเนาะเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะ ต้องมีมาฝากเก้าชุดมาดูชุดแรกเลยค่ะศูนย์ สอง ศูนย์นะคะ หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สาม แปด สาม แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า เก้า ตัวสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ เก้า ศูนย์ สอง ค่ะ เพื่อนๆชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมตัวกลับนะคะ สำคัญที่สุดเลยเนาะอันนี้อย่าลืมกลับนะคะ ต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่านค่ะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ หลับขอให้ได้เงินหมื่น ตื่นขอให้ได้เงินแสนนะคะ ไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย